ในกาลครั้งหนึ่ง นิลพัทผู้กำเนิดจากพระกาฬได้รับพระอิศวรประทานให้เป็นบุตรบุญธรรมของท้าวมหาชมพู เจ้าเมืองชมพู เขาเติบโตขึ้นเป็นวานรผู้มีกายสีดำเข้ม โล้น มีเขี้ยวแก้วที่เพดานปาก และกุณฑลศักดิ์สิทธิ์ ฤทธิเดชไม่แพ้หนุมาน แต่ในใจกลับมีความบาดหมาง เพราะหนุมานเคยลักพาท้าวมหาชมพูไปถวายพระราม ในกองทัพวานรถมถนนข้ามสมุทร นิลพัทใช้เท้าคีบหิน ใช้มือแบกหินใหญ่ จึงเกิดการวิวาทกับหนุมานอย่างดุเดือด พระรามทราบความจริงว่านิลพัทรังแกก่อน จึงลงโทษให้ไปครองเมืองขีดหิน ทำหน้าที่ส่งเสบียงแก่กองทัพ แต่ในศึกมลิวัน นิลพัทกลับอาสาเป็นทัพหน้า ทอดกายเป็นสะพานให้กองทัพพระพรตข้าม ฆ่าแม่ทัพยักษ์นับหลายสิ้นฤทธิ์ จนพระรามโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นพระยาอภัยพัทวงศ์อุปราชเมืองชมพู ในเชิงวรรณกรรม นิลพัทคือตรงข้ามของหนุมาน ทั้งสองคล้ายกันในรูปกาย แต่ต่างกันในใจ หนุมานคือความขาวบริสุทธิ์ ฉลาดปราดเปรื่อง ส่วนนิลพัทคือความดำแข็งกร้าว ดื้อรั้นและดุดัน ดุจเงาสะท้อนที่ทำให้ตำนานรามเกียรติ์สมบูรณ์ยิ่ง